ได้แล้วได้ เอ่อคำสอนได้อีกสองตัวท่านผู้ชมเอาไป ยิงเกียร์ตัวเด่น สวัสดีอยู่กับ Sone Hukphukhao มื้อนี้เฮาสิมาไต่จีนายเนาะและเดี๋ยวนี้ก็ได้สามสี่โตแล้วโดยบ่ได้ขุดและบ่ได้หาหูจีนายเนาะของจีนายมีแต่ไปตามไปตามเสียงจีนายแล้วก็อันหูมันแล้วก็เฮาก็จับจับจีนายเนาะ บ่ได้ออกแฮงและบ่ได้ทำลายการปลูกพืชเนาะ เอา มาเบิ่งมาเบิ่งนำกันว่าเฮาสิจับแบบใดและง่ายส่ำใด เอาไปเบิ่งกันเดี๋ยว ไปใส่นี่ใส่หัวก่อน นี่ เฮาก็ได้ยินเสียงจีนายแล้วเนาะ ไม่ได้ไปตามหูจังนี่เนาะ อัด อัดหู อันหูจังนี่เนาะท่านผู้ชม เมื่อกี้จีนายออกมาห้องอยู่นี่เนาะแล้วก็เฮาก็อันหูมัน จับง่ายบ่ได้ขุดบ่ได้ออกแฮงโอ้ง่ายสุด ในวิธีหาจีนายง่ายๆเบิ่งแล้วอย่าลองไปใช้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเอ้ย มาเฮาไปซอกต่อ ทั้งนี้คือสิบ่มีเลยเนาะบ่ได้ยินเสียงจักโต เอาเฮาไปฝั่งหน้าข้ามแม่น้ำไป
ไปทำตัวโอ้ได้
เนี่ยทีมงานเฮาก็มาสามคนเอามือกล้องแล้วก็เฮาสองคนเนี่ยได้สองโตแล้วพวกนี้ก็เอาจับใส่ โอ้ได้ไหลได้ไหลแน่นอน จับแบบนี้ง่ายสุดท่านผู้ชม มา ได้แล้วได้แล้วได้อีกโตแล้ว ง่ายสุด โอ้ มันมีคนใหม่อยู่นี่นี่ คนหินบ่นี่ โอ้มันมีมักหินอยู่นี่ท่านผู้ชม แต่จับแล้ว หาย ง่าย ง่ายสุดอ้ายอ่ะ คำสอนได้จักโต บ่ได้เทื่อ เนี่ยหนีเข้าก่อน
หาอยู่อยู่อยู่
โอ้ยบ่ได้หนีเข้าอยู่นี่อยู่บนเก่า ได้อีกโตแล้ว โอ้ยคิดว่าหนีเข้า ได้ละได้ละ ว่าไปส่งผมไว้ต่อ ได้แล้ว ได้อีกโตแล้วโอ้ง่าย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  อ๋อบ่ได้ออกแฮงบ่ได้โคตร ง่ายสุดๆ นะ โอ้ย เนี่ยเมียงอันนี้ก็จับเอาเนาะท่านผู้ชมอันนี้เมียงหยังวะอะลุงภาษาลาวอื่นจะได้
บ่ฮู้นะเออ
เซฟคือการอันนี้ก็ อ่ะ
เออตั๊กแตนก็ได้เนี่ย
ตะกัดเตนก็ได้เนาะ
อืม
บ่
บ่ฮู้ชื่อ
ได้แล้ว แต่คำสอนได้อีกสองตัวท่านผู้ชมเอาไป
นี่หูเดียวแต่ได้
อ่าหุ่นเดียว เมื่อกี้ มือกล่องมานะไทยว่าท่านเนาะมันเบิ่งคลิปเก่าอยู่เอ้า บ่เป็นหยัง โอเค โอ้ยกลับบ่ บ่กลับเถอะวะ เออ นี่ เขาก็ได้ไล่พอสมควรแล้วเนาะ ได้ซ้ำนี่ถึงว่าได้ไล่แล้วเนาะท่านผู้ชม เอาที่ไปไต่อีกอันนั้นบ่เดินบานบ่คำสอน จะโมงเลยอ่ะลุงเดี๋ยวนี้ก็
เก้าโมงหกนาทีแล้ว
เก้าโมงหกหกนาที ไปแต่อยู่เดินบานก่อนยังยังทันเนาะ เขาสิไปแต่อยู่เดินบานต่อเนาะ อยู่บ้านเนาะ ไป เดี๋ยวนี้เฮาก็มาฮอดเดินกีฬาเนาะเดินเดินบ้าน ในเดินบ้านก็มันมีแถวๆนั้นเนาะในอันนี้บ้านเนาะเฮือน เขาปิดไฟนอนหมดแล้วเนาะ อ้าบ่มีที่บ่อยู่นี่ บ่ได้ยินเสียงห้องจีไนแล้วเนี่ยหรือว่า จีไน เดี๋ยวนี้ก็ดึกแล้วเนาะจีไนคือสิเข้าหูหมดแล้วเนาะ ประมาณแปด เก้าโมงหรือว่าสิบเอ็ด สิบสองโมงที่บ่จีไนน่ะเข้าหูหมด ดึกแล้วเนาะท่านผู้ชม มาเฮาลองไปซอกเบิ่งเนาะ เดินบ้านนี่บ่ได้ยินเสียงจักตัวเนาะท่านผู้ชม คือสิเข้าหูหมดแล้วเนาะหรือว่าบ่มีหูเขามาไต่อันนี้เนาะอันนี้อยู่ไกลเฮือนเนาะอยู่ไกลบ้านเลยเขามาไต่หมดหูเนาะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้เฮาก็ มาแต่อยู่นี่บ่มีจักตัวเนาะคลิปเฮาก็สิจบส่ำนี้แล้วเนาะแน่ เฮาก็ได้ไลแล้วเนาะเมื่อกี้ ขุดมาเออไต่มาระยะระยะทาง ได้ สามสี่ตัวหรือว่า สิบ ฮอดสิบตัวที่บอกคำสอน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาแด่ท่านผู้ชม ไปละเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย